สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ามื้อนี้ฝนพากินเป็นเมนูกินจุนะจ๊ะ เป็นเมนูที่น้องขอมาคือกันจะเป็นอ่าลูกชิ้นปิ้งนะจ๊ะ อันนี้น้องขอมาจ้ะ แล้วก็เป็นเมนูเส้นนะจ๊ะ อยากเห็นพี่ฝนกินมาม่าจังเลยก็เลยจัดให้เป็นเมนูเส้นนะจ๊ะ น้องก็ขอมาทั้งสองอย่างนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเมนูที่ฝน อ่า ทำกินที่บ้านนะจ๊ะ เป็นอ่าข้าวราดแกงนะ ฝน เฮ็ดสามเมนูจ้ะอยู่บ้านก็มีอ่าผัดคะน้าใส่กุ้งนะจ๊ะแต่ว่าคะน้าคะน้าหายโตไปเบิดแล้วจ้ะเป็นผัดกะเพรานะจ๊ะแล้วก็เป็นปลาปลาสามรสนะจ๊ะแต่ฝนฝนใส่อ่าถั่วฝักยาวเข้าไปด้วย เป็นอ่าข้าวที่บ้านนะจ๊ะกับข้าวที่บ้านที่ฝนเฮ็ด แต่ก็มีผักจ้ะผักกลืนน้ำลายหิวข้าวเป็นแตงกวานะจ๊ะต้นหอมผักชีนะจ๊ะแล้วก็เป็นผักกาดหอมจ้ะอยู่นี่อยู่นี่คือกัน อืมมาม่านี่ฝนมันเป็นมาม่าเดี๋ยวฝนลืมซื้อนะจ๊ะฝนก็เหน็บกระเป๋าแบบ <laughs> เอาซองมาเหน็บกระเป๋ามาพร้อมจ้ะเปรียบเสมือนเป็นบัตรประชาชนเลยทีเดียว รสซอสครีมต้มยำมันกุ้งนะจ๊ะแบบแห้งนะ เป็นของซัม อ่านิชชินจ้ะว่าสิว่าซัมจังอยู่ <laughs> นิชชินนะจ๊ะฝนบ่เคยกินนะจ๊ะฝนก็เลยเอาลองลองเอามากินเบิ้ง ฝนบ่รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บนะจ๊ะ มา เดี๋ยวฝนขอส่งอ่ะมาม่าก่อนมันลมพัดแห้งแล้วจ้ะ มาม่ามันเกาะตัวกันไวมากเลยนะ อืมแบบแห้งนะจ๊ะแห้งจริงจัง ขอน้ำจิ้มไว้ข้างหน้า <laughs> จิ้มมันก่อนนะจ๊ะว่าอร่อยไหม มาได้จ้ากินน้ำฝนกินจูจ้ะมื้อนี้ แม่พ่อมาเด้อจ้ะพี่ปานาอ่านเอาลูกๆหลานๆอายเอื้อยเด้อจ้ะมาเด้อ อืมอืม อืมเผ็ดใช่ย่อยจ้ะ ซอสครีมนี่ฝนว่ามันสิบ่เท่าใด แต่มันเป็นต้มยำมันกุ้งนะจ๊ะมันเลยแบบ เผ็ดมากๆโอ๊ยตายแล้ว อร่อย เผ็ดจ้ะ อืมกินน้ำลายบ่ได้ เดี๋ยวอิ่มก่อนอันนี้เป็นลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปิ้งนะจ๊ะ หมูหรือไก่คือสีเหมือนไก่เลยเดี๋ยวชิมมันก่อน หมูจ้ะ อืม คนมีแตงกวา อืม อร่อย อร่อย ขโมยผัก เผ็ดคักๆ อันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อจ้ะ อืม อืม มือจับน้ำรอเลยจ้ะ เผ็ดมาก อ้าย น้ำเย็นๆชื่นใจหน่อยนะ ไม่ค่อยหวานจ้ะ ฝนเห็ดไม่หวานมาก ฮอทดอก ฮอทดอกย่าง อืม โอ้โอ้ เห็นสีมาม่าละมุนละมุนแบบเส้นเนี่ย อย่าคิด ว่ารสชาติจะละมุนลิ้นได้จ้ะ จัดจ้านสุดๆ อืม กินอย่างเดียวจ้ะ กินบ่ปากบ่เว้า ปากบ่ออก <laughs> เผ็ด ยำยำ มาม่า มาม่าสองห่อแล้วจ้ะ ขอกินข้าวต่อบัด ได้เหรอฝน ข้าวได้เหรอ <laughs> ไหวเหรอเนี่ย ลมพัดข้าวกำลังจะแห้งแล้วเนี่ย อืม ผัดกะเพราหมู โอ้ ผัดกะเพราก็เผ็ดจ้ะ มันบ่ได้เผ็ดเท่าไหร่ดอกมัน มาม่า มาม่าก่อเหตุตั้งแต่แรกก็จ้ะ อืม กินบ่ปากเว้าเลยจ้ะคาแต่เผ็ดอยู่เผ็ดเนี่ยจ้ะมาม่า คิดว่าสิแบบ อ่อนๆกินง่ายๆนะจ๊ะโอ้จัดจ้านเลยจ้ะ เผ็ดมากๆแล้วก็น้ำจิ้มกับเผ็ดจ้ะน้ำจิ้มลูกชิ้นปิ้งนะจ๊ะฝนมื้อนี้ฝนไปก่อนนะ กินไม่หมดจะเหลือๆหน่อยๆขอบคุณจ้ะขอบคุณที่ขอเมนูมานะจ๊ะขอลูกชิ้นปิ้งมากับอ่าเมนูเสร็จนะจ๊ะขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะจ๊ะขอบคุณที่สนับสนุนไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้ะ